ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ทุกท่านอีกครั้งนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วกาลโยคเนี่ย ที่เราได้คำนวณไปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ ออกมาแล้วซึ่ง เป็นตัวเลขที่เรานำมาใช้เนี่ย ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะดูยากนะครับคราวนี้เราจะมา เขียนฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้มันดูง่ายขึ้น ซึ่งฟังก์ชันที่ เราจะเขียนเพิ่มไปก็มีไม่กี่อันนะครับ อันแรกก็จะเปลี่ยน day ที่เป็นตัวเลขนะฮะ ให้เป็น string day to string นะครับ โดยรับค่า nd number ซึ่ง เป็นจำนวนตัวเลขวันเข้ามานะครับ แล้วก็เช็คว่าถ้าเป็น0นะครับ ก็ให้ เปลี่ยนเป็น string เป็นวันเสาร์นะครับ ถ้าเป็น 1 ก็เป็นวันอาทิตย์ เป็น 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัส 6 วันศุกร์นะครับ ถ้านอกจากนี้ก็ให้เป็น แสดงข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ ถัดมาเป็นฟังก์ชัน ที่เปลี่ยนดิถีให้เป็น string นะครับ ก็คือเปลี่ยนดิถีให้เป็นข้อความนั่นเองนะครับ ดิถีมีอยู่ด้วยกัน 30 ดิถีนะครับ แล้วก็ รับค่าดิถีที่เป็นตัวเลขเข้ามา แล้วก็เช็คว่าอยู่ระหว่าง 1 ถึง 15 หรือเปล่านะครับ ถ้า 1 ถึง 15 นั่นคือเป็นดิถีข้างขึ้นนะฮะ แล้วก็ ให้ใส่คำว่าขึ้นบวกด้วยจำนวนตัวเลขนะครับ ที่เป็นดิถีแล้วก็ลงด้วยคำแต่ถ้ามากกว่า 15 ถึง 30 นะครับ เราก็ให้ใส่เป็นแรม นะฮะเพราะว่าถ้าดิถี 16 เนี่ยมันจะเท่ากับแรม 1ค่ำนะครับ เราก็นำเอาดิถีเนี่ยมาลบด้วย 15 ซะ เหลือเศษเท่าไหร่มันก็จะเป็นแรมเท่านั้นนะครับ บวกด้วยค่ำนอกจากนี้ก็ให้แสดงข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจากยามเป็นข้อความ นะครับ ก็ 1 ยามเนี่ยจะเท่ากับ 1 ชั่วโมง 30 นาทีหรือ 90 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้น 8 ยามเนี่ย 720 นาทีนะครับ เรารับค่ายามเข้ามาเป็น number แล้วก็มาแปลงให้มีหน่วยเป็นนาทีนะครับ โดยการบวก 90 นาที ซึ่งมาจาก 1 ชั่วโมง 30 นาที บวกกับ 360 นาที ซึ่งเราจะเริ่มนับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา 6 นาฬิกาก็คือ 360 นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวแปร SR ตัวนี้จะเมื่อได้จำนวนนาทีแล้ว SR ตัวนี้ก็จะมาหาเป็นว่าชั่วโมงเท่าไหร่ แล้วก็ S min ก็คือ start ที่นาทีเท่าไหร่นะครับ หารด้วย 60 ได้เศษจะเป็นนาทีนะครับ แล้วก็เวลาสิ้นสุดก็คือ 1 ยามก็ใช้เวลา 90 นาทีนะฮะบวกเข้าไปกับตัวแปรเริ่มต้นนะครับ เวลาเริ่มต้นก็จะได้เวลาชั่วโมงสิ้นสุดก็หารด้วยตัวนี้ออกมาจะหน่วยเป็นชั่วโมง แล้วก็หารเอาเศษด้วย 60 ออกมาก็จะได้มีหน่วยเป็นนาทีนะครับ โดยการที่เราจะ return ค่าออกมาเป็นเวลาเริ่มจากชั่วโมงนี้ถึงนาทีนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันถัดมานะครับ ฟังก์ชันแบ่งราศีก็นี่จะไม่มีอะไรซับซ้อนรับค่าตัวราศีเข้ามาซึ่งจะเป็นตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 11 นะครับ แล้วก็นำมาเช็คว่าถ้าเป็น 0 ก็ให้เป็นแสดงราศีเมษนะครับ ไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 11 ก็จะเป็นราศีมีนนะครับ ประมาณนี้เพราะว่า 12 หารยังไงไม่ 12 หารเนี่ยจะไม่มีทางได้เศษ 12 อยู่แล้วนะฮะ ก็จะได้แค่เศษ 0 คือหารลงตัวนั่นเอง แล้วก็ได้เศษ 11 มากที่สุด ถัดมานะครับ เปลี่ยนจากฤกษ์เป็นข้อความฤกษ์ to string lrk to s นะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 ค่านะครับ ถ้าฤกษ์มีค่าเท่ากับ 1 10 19 ก็จะเป็นทลิโทฤกษ์นะครับ 2 11 20 ก็จะเป็นมหัทธโนฤกษ์นะครับ โจโลภูมิปโลเทสาตีเทวีเพชฌฆาตฤกษ์ราชาฤกษ์สัมมโนฤกษ์เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าได้ค่ารับค่า nl เข้ามาปุ๊บ ถ้า nl เป็น 9 18 หรือ 0 เนี่ย ก็หมายความว่าฤกษ์นั้นเป็นสัมมโนฤกษ์เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของครั้งที่แล้วนะฮะ เปลี่ยนจากพศนะครับ ให้เป็นจศแล้วก็ถ้าหาเกณฑ์ธงชัยการหาเกณฑ์ก็นำจศมาคูณที่ 10 บวกที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำมาหารที่ 7 ได้เศษเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นวัน แล้วก็มาหารด้วย 8 ได้เศษเท่าไหร่ก็จะเป็นยาม หารด้วย 12 ได้เศษเท่าไหร่ก็จะเป็นราศีหารด้วย 30 ได้เศษเท่าไหร่ก็จะเป็นดิถีหารด้วย 27 ได้เศษเท่าไหร่ก็จะเป็นฤกษ์มีที่ 27 ฤกษ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชันที่ผมได้อธิบายมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็จะแสดงค่าเป็นข้อความขึ้นมา อธิบดีเหมือนกันนะครับ อุบาทก็เท่ากับเกณฑ์ธงชัยลบด้วย1นะครับ แล้วก็มาคำนวณ เกณฑ์โลกาวินาศก็จะนำค่าจสบวกด้วย 1120 นะครับ ลองมารันดูนะฮะ ก็จะอ่านง่ายๆนิดหนึ่งนะครับ ปีพศพุทธศักราช 2565 จุลศักราช 1384 นะครับ วันธงชัยจะเป็นวันพุธนะฮะ ฤกษ์ที่เป็นฤกษ์ของธงชัยก็จะเป็นฤกษ์ 10 โมงครึ่งถึง 12 นาฬิกานะครับ ลัคนาราศีพิจิก แล้ววันนี้จะต้องเป็นวันที่ขึ้น 13 ค่ำด้วย จะเป็นทลิแล้วก็สถิตที่ทลิโทฤกษ์ ซึ่งถ้าความหมายเนี่ย ถ้าเราจะอ่านทั้งหมดเนี่ยอาจจะยากนิดนึง ผมเองก็ไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้แค่วันเวลานะฮะ ง่ายๆ แล้วก็ขึ้น เพราะฉะนั้นหมายความว่าวันธงชัยที่เป็นวันพุธขึ้น 13 ค่ำนะฮะ เวลานี้ถึงเวลานี้จะเป็นเวลาที่ดี วันอาทิตย์ดีของปี 2515 วันอังคารเนี่ยแรม 13 ค่ำต้องเป็นวันอังคารแรม 13 ค่ำด้วยนะครับ แล้วก็เวลาช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นฤกษ์ของอธิบดีนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ผู้มีความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยให้คำปรึกษาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ